สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สำหรับดู Netflix นะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG ตัวนี้นะครับ นี่คือ LG BD หกสองศูนย์ นะครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG รุ่น BD หกสองศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดู Netflix นะครับ คุณผู้ชมจะต้องมีสายแลนนะครับนี่ครับนี่ช่องต่อสายแลนจะต้องเสียบสายแลนให้กับเครื่องเล่น Blu-ray ตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีสายแลนก็ไม่เป็นไรนะครับ เชื่อมต่อผ่านในระบบ Wi-Fi ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มาทดสอบในการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ดู Netflix ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะครับ ให้เข้า Netflix ให้ทุกท่านดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องสมัคร Netflix ก่อนนะครับ ถึงจะดูภาพยนตร์ในเว็บไซต์ของ Netflix หรือแอป Netflix ได้นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกก็ดูไม่ได้นะครับ จะเชื่อมอาจะเข้าเว็บได้เฉยๆนะครับ กรณีที่จะดูจะต้องสมัครนะครับเอาละครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็มาที่ขวามือสุดเลยนะครับ ตรงคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ และเลื่อนลงมาที่คำว่าอ่าเลื่อนที่มาคำว่าเครือข่ายนะครับปึ๊บเครือข่ายนะครับนี่ครับอ่าตรงที่อื่นๆไม่ใช่นะครับ ตรงลูกโลกนะครับ ที่เครือข่ายแล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เมื่อกดโอเคเข้าไปมันจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับนี่ครับมาเข้ามาหน้านี้ ให้เราเลื่อนลูกศรมาทางขวามือนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างหรือขวามือก็ได้นะครับ การตั้งค่าขั้นสูงเห็นไหมครับ แดงๆตรงนี้แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมามีสายกับไร้สาย แล้วก็กดไร้สายนะครับ แล้วมันก็จะทำการกำลังค้นหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ สัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับอ่ะก็เข้ามาในนี้นะครับ ก็ตรวจสอบเครือข่ายอยู่นะครับอ่ะตอนนี้ก็มีเห็นสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ ก็ปิดไปนะครับ เดี๋ยวมาดูการเชื่อมต่อก่อนนะครับ มาทดสอบดูนะครับว่าว่ามันจะเห็นไหมนะครับขั้นสูงนะครับ แล้วก็ไร้สายนะครับเชื่อมต่อดูนะครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะเห็นเห็นไหมครับ เครือข่ายก็คือ Wi-Fi นะครับ ผมชื่อเดชชาติก็เครือข่ายสัญญาณ Wi-Fi ก็ใช้ชื่อนี้ก็กดเข้ามานะครับ มันก็จะให้ใส่ Wi-Fi นะมันจะให้ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับหลังจากที่เราใส่รหัส Wi-Fi แล้วเราก็กดโอเคให้มันนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่าน Wi-Fi แล้วอ่าก็กดโอเคให้มานะครับ นี่มันก็อ่าเรียบร้อยนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูมาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าต่ออินเทอร์เน็ตนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยให้เราออกจากหน้านี้มาเลยนะครับ กด back ออกไปเลยนะครับ กด back back ออกไปนะครับ หรือจะกดคำว่า home ก็ได้นะครับ มันก็จะมาหน้าหลักนะครับคำว่า home นี่ครับ แล้วต่อไปก็มาที่คำว่า Premium นะครับ กดเข้าไปที่ Premium ได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่พรีเมียมก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเห็นแอป Netflix นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันกำลังจะเข้ามานะครับ นี่ครับ เห็นแล้วเห็น Netflix แล้วนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ สีแดงๆก็กดเข้าไปที่ Netflix เลยนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็กำลังจะโหลดเข้าสู่หน้าของ Netflix ที่จะชมภาพยนตร์นะครับ ต้องสมัครนะครับ ต้องสมัครแล้วก็เสียเงินนะครับ ถ้าไม่สมัครไม่เสียเงินนี่จะดู Netflix ไม่ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้จะมี Wi-Fi นะครับ แต่ไม่ใช่ของฟรีนะครับ Netflix ต้องเสียตังค์นะครับ เสียเงินรายเดือนนะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาแพ็กเกจไหนนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ Netflix มันก็กำลังจะเข้าสู่แอป Netflix นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่า นี่ครับ มันมาแบบนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวไปดู detail ก่อน เดี๋ยวนะครับ มาที่คำว่า more detail นะครับ more detail เราไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ แต่มัน อ่า ไม่เข้าหน้าเว็บเราต้อง sign out ตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่าก็ yes ไป yes ออก มันก็จะ sign out ออก ก็จะมาที่หน้าของ Netflix นะครับ เป็นหน้าตาของเว็บของ Netflix เขาเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ อ่า นี่ครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาของ Netflix แบบนี้นะครับ มันจะให้เราสมัครนะครับ ถ้าใครมี Account อยู่แล้วก็กดที่คำว่า sign in ได้เลยนะครับ ใครยังไม่มีอยากจะสมัครก็ send me an email ได้เลยนะครับ มันก็จะให้เราสมัครผ่านอีเมลนั่นเองนะครับ นั่นก็คือวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ดู Netflix ของเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray LG BD หกสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาใหม่นี่มี Netflix ในตัวเลยนะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราจะเข้าดูเราก็ต้องสมัครก่อน ถ้าไม่งั้นก็ดูไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะผมจะออกจากหน้าหลักมานะครับ ออกจากหน้านี้มาก็จะมาหน้าหลักนะครับ คุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวมาหน้าหลักแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ